กรรม คำว่ากรรม ทำความเข้าใจมันดีๆเด้อ กรรม มันบ่ง้อให้ผู้ใดมาเชื่อเด้อ ถ้าเฮายังไปคิดหาเหตุผล ของคำว่ากรรมอยู่นั่นน่ะ ความคิดของเฮาน่ะกำลังถูกหลอก หลอกก็หลอกตัวเองนั่นแหละ เหตุผลต้นกรรมหรือว่ากรรม มันบ่ง้อให้มาเชื่อดอกเรื่องบุญเรื่องบาป กรรมอันเกิดจากจิตเจตนานี่ส่วนมากคนบ่เข้าใจ เข้าใจแต่ว่า ถ้าบ่ได้ดังใจมาอกหักผิดหวังทุกข์ยากลำบากมาบ่ได้นั่นบ่ได้นี่บ่ได้ดังใจมาเป็นนำกรรมเป็นนำกรรม เห็นบ่ล่ะ มันบ่ได้ง้อให้ผู้ใดมาเชื่อว่าเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเองเด้ เกิดขึ้นจากความคิดของเจ้าของเด้ ต้นเหตุมันคักๆก็คือความคิดของเจ้าของนั่นแหละ คำว่ากรรมคือการกระทำทางใจการกระทำทางความคิด ความคิดเป็นเหตุแห่งการพูดและการกระทำเด้ หลายๆคนยังไปหาความหมายของคำว่ากรรมทางนอก กรรมทางนอกก็คือว่ามีผู้อื่นดลบันดาลให้ ไปขึ้น มีผู้อื่นไปให้พรขึ้นสวรรค์ เฮ็ดแบบนี้พิธีนี้สวดแบบนี้เว้าแบบนี้ สิได้ไปอยู่นำพระเจ้าสิได้ไปเป็นเทวดา ไปจั่งซั้นเด้ คือ มีความเข้าใจว่าการสวดมนต์ขอร้องอ้อนวอน การบวงสรวงการบูชายัญการถวายของด้วยพิธีต่างๆขึ้นชื่อว่า สิได้รับผลกรรมดี สิได้ไปสวรรค์สิได้ไปอยู่กับพระเจ้านี่เขายังหาความหมายของคำว่ากรรมภายนอก จั่งซั้นแล้วพระพุทธเจ้าของเฮาซี้เข้ามาในความคิดเลย ซี้เข้ามาในความคิดเลยเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากจิต จิตกับความคิดนั่นแหละ แต่ผู้ใดหยุดความคิดได้มันก็เห็นเองนั่นแหละจิตมันอยู่ว่างๆของมัน จิตบ่มีรูปร่างบ่มีตัวตนดอกแต่ว่ามันซ่อนเร้นอยู่ในทุกอย่าง ที่ตาเห็น ความจำ ที่หูได้ยินกับความจำเห็นบ่ สัญญาเวทนาสังขารวิญญาณ มันซ่อนอยู่ในหมดทุกอย่าง รูป ร่างลักษณะท่าทางในบุคคลที่เราพอใจ บ่ว่าเป็นคนบ่ว่าเป็นสัตว์เป็น วัตถุเป็นรถเป็นทองคำ เป็นต้นไม้เป็นบ้านมันคือกัน นั่นแหละว่าตาเขาเห็นปุ๊บมันก็จำเลยล่ะ นั่นแหละสัญญา <coughs> จำแล้วก็นึกปรุงแต่งก็เกิดเวทนาคือความพอใจ สังขารก็คิดนึกไปนั่นแหละ วิญญาณก็ ว่าอยากได้แบบนี้แต่กูเป็นไปตามอารมณ์แล้ววันนี้พอใจขนาดนักแล้ว จั่งซั้นคำว่ากรรมแท้ๆก็คือจิตเจตนาของพวกเราที่ไปคิดนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นแหละ กรรมทั้งเบิดบ่มีผู้ใดสร้างขึ้นให้ เฮาสร้างเอาเองเด้อ กรรมคือการกระทำทางใจ คือความคิดนั่นแหละ ตราบใดที่เฮาบ่ทันได้รู้เท่าทันความคิดของเจ้าของ ตราบนั้นเฮาก็บ่อาจสามารถหยุดกรรมได้ ยิ่งประเภทว่าไปหาคำว่าต้นเหตุผลกรรมมาจากภายนอกนี่ ไปกันใหญ่เลย บ่รู้โตเลย นั่นแหละ จึงบอกว่ากรรมมันบ่ง้อไผดอก ให้มาเชื่อมันนั่นน่ะ มันมีแต่หลอก หลอกว่าผู้อื่นเฮ็ดให้ ขึ้นสวรรค์ก็เพราะว่าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดให้ เสกให้ บันดาลให้ ทุกข์กับผู้นั้นสาปแช่งกู สุขกับผู้นั้นผู้อื่นพุ้น บ่ได้คิดว่าเกิดขึ้นจากความคิดของเจ้าของเด้ เจ้าของเด้เป็นผู้คิดขึ้นมา จั่งเฮ็ดแบบนั้น จั่งกระทำแบบนั้น เว้าแบบนั้น ไปแบบนั้น นะ ว่ามันบ่ง้อไผดอก แล้วมันก็บ่งึดไผนำ ทั้งบ่ง้อ ทั้งบ่งึด มีแต่หลอก ออกไปทางใหม่ ออกไปคิดหาทางนอก จั่งซั้น ถ้าสิหยุดกรรมทั้งเบิดเนี่ย ต้องพยายามหยุดความคิดของเจ้าของเองนี่แหละ วิธีก็สอนซุมื้อ บอกซุมื้อ แนะซุมื้อนั่นแหละ วิธีมันก็เลย ปานนั้นมันก็ยังไปหาตำหนิผู้อื่นอยู่ดี บ่ธรรมดาเด้เนาะ บ่ได้ตำหนิตนเองเด้ ไปหาตำหนิผู้อื่นเป็นส่วนมาก ตั้งแต่เกิดมาจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าว่านำธรรมพุทธเจ้าเข้ามานี่ บ่ฮู้จักดอก จงเตือนตนด้วยตนเอง บ่ฮู้จักแน่นอน จักแต่ไปเตือนผู้อื่น อยากให้ผู้อื่นเฮ็ดถืกใจเจ้าของ ความจริงเตือนก็เลย จักได้ดังใจ <laughs> จั่งซั้น <coughs> จั่งว่าหลักปฏิบัติเพิ่นก็วางไว้ ลมหายใจเข้าออก ก็เรียกว่ากายในกายอันหนึ่งแล้ว เมื่อเฮาอยู่ในกาย หมายถึงเอาความคิดนี่แหละไว้ในกาย ไว้ในลมนี่แหละ บ่ต้องไปคิดถึงบ้าน บ่ต้องคิดถึงรถ บ่คิดถึงบุคคล ผู้ที่ฮักและผู้ที่ซังนั่นแหละ มันก็อยู่กับลมหายใจได้ ความคิดหรือความรู้สึก ความรู้สึกก็สิเกิดขึ้นเฮ็ดให้เฮาคิดดอก คิดเรื่องหยัง กาย คือลมหายใจนี่คือกายในกายอันหนึ่ง เวทนาก็สิเกิดขึ้นบัดนี้ เวทนาคือความพอใจและบ่พอใจ มันก็สิเกิดขึ้น เฮ็ดให้เฮาคิดพิจารณาว่า อันใดสุข อันใดทุกข์ อันใดอุเบกขา ก็สิเห็นเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงที่สุดก็ว่าจิตในจิต ก็เห็นจิตในจิต เลยมีสติกำกับจิต ถ้าคนมีสติแล้ว แม่นความคิดที่คิดไป นี่แหละคำว่าจิตในจิตเด้อ แม่นความคิดที่คิดไปเรื่องใดก็ช่าง มันไปเกิดกรรมใหม่บ่ได้ดอก ถ้าเข้าใจคำว่าจิตในจิตหรือสติกำกับจิต จิตคือผู้รู้ ผู้รู้คือจิตได้แล้วนะครับ มันบ่ไปนำเอาสิ่งที่สัญญา เวทนา สังขาร วิญญาณ น้อมนำเข้ามาเพื่อให้มันเป็นไปได้ดังจิตที่เคยเป็นคือเก่าได้ มันบ่เป็น เลยว่าสติกำกับจิตก็แม่น จิตคือผู้รู้ก็แม่น <coughs> แต่ว่าเราต้องหาวิธีซะก่อนกว่าสิไปถึงขั้นว่าจิตในจิต แล้วเราก็สิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิด มีความดับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฮู้เห็นเป็นไปนั่นเรียกว่าธรรม กาย เวทนา จิต ธรรม มันก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง กายก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง เกิดขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วย ตาย เวทนาก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง เวทนาอันเนื่องจากกาย เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นจากกาย เริ่มต้นจากกายเด้ <coughs> หมายถึงว่าเฮาพิจารณาโดยกายเวทนาจิตธรรมก็เลยว่าเริ่มต้นจากกาย เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์ก็มีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา อุเบกขาก็มีเกิดขึ้นเป็นธรรมดา บ่ว่าในเวทนาทั้งสามนี่ก็ล้วนแล้วแต่ว่ามีความจีรังยั่งยืนอหย่างเด้ เวทนาอันเกิดว่าความสุขและความทุกข์นี่แหละ แต่ว่าที่เฮาลึกเข้าไป ความพอใจและความไม่พอใจ แม้กระทั่งอุเบกขาพุ้นน่ะ โอ้ บางทีมันก็ยังว่างเฉยของมันได้อยู่ แต่ว่ามันก็ยังไม่เที่ยง ไม่จีรัง ไม่แน่นอน เป็นของเกิดผ่านไปซื่อๆ กาย เวทนา จิต จิตก็คือรับรู้เบิดทุกอันทุกอย่างแหละบัดนี้ รับเข้ามาเบิดทุกอย่าง บัดนี้จิตกับธรรม ธรรมกับจิตเลยเป็นอันเดียวกัน ถ้ามันรู้แล้วเด้ เลยเป็นอันเดียวกัน แยกกันบ่ออก จิตกับผู้รู้ ผู้รู้คือจิต คือเข้าถึงคำว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นเอกภาพบัดนี้ เป็นหนึ่งเดียวกัน จิตเป็นเอกภาพกับธรรมแล้ว รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มันเลยบ่มีอิหยังจักอย่างที่ค้างในจิต ใช่บ่ล่ะ คำเว้าอันสมมุตินี่ พวกเฮายังด้นเดาอยู่เด้ พวกเฮายังด้นเดาปรุงแต่งอยู่เด้ ที่จริงเฮาบ่ได้แบ่งแยกจากธรรมชาติทั้งเบิด เป็นหนึ่งเดียวกัน มีความเกิด มีความแตก มีความดับเป็นธรรมดา แต่เฮาอยู่ซื่อๆ เข้าใจบ่ คือมันเข้าไปรู้แก่นแท้ธรรมชาติ มันเข้าไปรู้ ต้นไม้ต้นนี้เกิดขึ้นแล้วก็แตกตายดับไป ภูเขาลูกนี้เกิดขึ้นก็ต้องเสื่อมสลายดับไป คนผู้นี้เกิดก็ตายดับไป ร่างกายเฮาเองก็ตายดับไป แต่ลมหายใจยังบ่เที่ยง เห็นบ่ ยังมีเข้าและมีออก ความรู้สึกก็ยังบ่เที่ยง เห็นบ่ล่ะ มีสุข มีทุกข์ มีอุเบกขาเป็นธรรมดา ความคิดก็ยังบ่เที่ยง คิดพุ้นคิดพี้ แล้วเฮาสิไปควบคุมความคิดมันเฮ็ดหยัง ให้นัยยะหนึ่งเด้อ ที่เพิ่นว่าบางที่บางองค์ว่าตามรู้ตามดูตามรู้นะ ดูไปดูมารู้ไปรู้มามันก็ทันเองจังซี่ ความคิดก็เป็นเรื่องกองของความคิดต่างหาก กองของความคิดเลยเอิ้นว่าสังขารขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์วิญญาณ สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นี่บางทีเฮาก็ไปพ้อศัพท์จังซี่ เลยต่างฝ่ายต่างเป็นของมันอยู่จังซั่นดิมันเป็นของมันอยู่จังซั่นนี่ แล้วเฮาเข้าไปยึดมันต่างหากเด้เฮาก็เลยทุกข์กับมัน เฮาก็เลยเป็นทุกข์กับมันทุกข์เพราะว่ามันปรารถนาสุข เพราะว่าเฮาบ่รู้เท่าทันอนิจจังกับอนัตตา ยอดทั้งเบิดรวมลงอนิจจังอนัตตาโลดจิตก็บ่เป็นของเฮา ถ้ามันรู้เท่าทันแล้วก็มันก็รู้ความคิดถูกรู้แล้วก็สบายมากแล้วบ่มีปัญหาหรอก นั่นแหละจิตในจิตความคิดถูกรู้ มันเป็นไปโดยธรรมชาติของมันกายเวทนาจิตธรรม ที่เฮาเป็นผู้ดูผู้รู้อยู่เฉยๆกับมันกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบ ตามันก็เห็นรูปหูมันก็ได้ยินเสียงอยู่มันสักแต่ว่าเป็นบ่บาด คนส่วนมากมันสิบ่สักแต่ว่านะที่ แค่เห็นก็บ่เป็นแค่ได้ยินก็บ่เป็นแค่ได้กลิ่นก็บ่เป็นแต่เห็นปั๊บแล้วมันสิ นั่นแหละคือสัญญาที่มันไป มันบ่ทันสันมันบ่ทัน ก็เป็นอนิจจังอนัตตามันเลยอยากปรุงไปมันเป็นแบบนั้น ก็เลยเอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่นก็ว่า ยึดติดก็ว่า <coughs> ก็เกิดอารมณ์ก็ว่า เกิดความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจก็ว่า นั่นแหละเพราะแต่ คือเฮาเห็นคนนั่นแหละ ผู้หญิงหรือผู้ชายบ่หาแต่บอกเห็นมันรู้จักโลด เนาะ คือความ เฮาเหลียวเห็นปั๊บผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้งามผู้ขี้ร้ายมันก็ฮู้ในหั่นเพราะว่าสัญญามันบอก เห็นปั๊บบัดนี้พอใจปั๊บกับบ่พอใจปั๊บมันก็ยังเกิดขึ้นโลดนะเพราะว่าเฮาบ่ทันมันเลย มันเลยสักแต่ว่าเห็นบ่ทันได้เป็น เห็นบ่คำว่าสักแต่ว่าเห็น แค่เห็นซื่อๆได้บ่บ่คิดบ่นึกในความอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้บ่สวยบ่งามบ่ได้บ่ที่จริงแล้วเห็นซื่อๆบ่นำเข้ามาคิดนึกมันก็หยุดแล้วเด้ มันหยุดแล้วเด้นะมันบ่เกิดหยังได้เด้นะ ได้ยินซื่อๆบ่นำเข้ามาคิดมันนึกนี่มันก็ทันแล้วเด้ล่ะ ตาหูจมูกลิ้นใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถ้าเฮาบ่คิดบ่นึก ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจเกิดบ่ได้ภพดับ แต่ภพดับแล้วมันก็จบกันตัวเนาะมันสิไปมีอิหยังบ่ได้มียากเลยล่ะ พอรู้เท่าทันความคิดจิตในจิตเพิ่นเลยมีวิธีหลอก หลอก สติปัฏฐานสี่นี่แหละหลอก เฮาหลอกความคิดให้มาอยู่กับลมหายใจ เห็นบ่ หลอกอยู่กับลม แล้วมันก็สิเกิด เข้าไปเห็นตัวเวทนา ตัวพอใจกับบ่พอใจ แล้วคำว่าอุเบกขามันก็เกิด เมื่อเอาอุเบกขานี่แหละเป็นโตดุจดังว่านายประตู นายทวาร ก็จะจับมหาโจร มหาโจรก็คือจิตเฮานี่ ความคิดเฮานี่แหละ เดี๋ยวก็คิดแวบไปซังผู้นั้น แวบไปฮักผู้นั้น แวบไปสร้างเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับบุคคลสัตว์สิ่งของ ดูเข้าดูเข้าก็สิเห็นดอก ยังเห็นอนิจจัง เห็นอนัตตา โอ้ย อีหยังเกิดก็ยังดับแล้ว ขนาดความคิดของเฮาเองแท้ๆ ที่เฮาเข้าใจว่าเป็นของเฮา มันก็ยังบังคับบ่ได้เนาะ ถ้าผู้ใดอยู่ในหลักสติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิต ธรรม หนีบ่พ้นพระนิพพานดอก จักบ่ล่ะ ไปเฮ็ดเอา นะหมู่นี้ อาศัยประสบการณ์ตนเองเด้ อยู่กับลม อยู่ไปมามันชินแล้ว อยู่กับปีติ ปีติมันชินแล้ว อยู่กับปัสสัทธิ ความสงบเย็นใจ จิตเบากายเบา ต่อมาจิตมันสิเกิดความคิดอย่างหนึ่งที่เป็นกองแห่งสังขารขันธ์นี่ ผุดขึ้นเอาเองดอกบัดนี้ เพราะความเคยชินของมัน นี่แหละคนส่วนมากสิพยายามควบคุมความคิดบ่ให้มันคิด บังคับความคิดให้หยุดคิด เข้าใจว่าล่ะ บังคับได้นี่ ตัวจิตในจิตตัวนี้แหละ ตัวคนเป็นบ้าอยู่ <coughs> ก็ต้องบังคับดอก ปล่อยมันคิดโลด มันคิดฮอดไสเลย นะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องเตือนตัวเองไว้ ก็คือมีความรู้สึกอยู่ในกายตนเอง อยู่กับลมอ่อนๆก็ได้ อยู่กับลมอ่อนๆ แล้วก็อยู่กับปีติเกิดนั่นแหละ แล้วมันสิค่อยเห็นดอก มันคิดไป คิดไป คิดไป ปล่อยมันคิดเลย แต่ว่าเอาความรู้สึกไว้ในกายเด้อ นิ่มๆ นวลๆ กันนะ แต่สิว่าปีติมันหลายอย่างโพดว่ะ ก็เลยเก็บเอาตัวนิ่มๆ นวลๆ มาเป็นเครื่องยืนยันว่า มึงคิดไป มึงสิคิดฮอดไส กูดูมึงไปเฉยๆ น่ะ ดูไปดูมา แต่ดูไปดูมานั่น อารมณ์มันเกิดไปตามสิ่งที่มันคิดบ่ได้ มันก็จบแล้ว จักว่า อารมณ์คือตัวภพเด้อ นั่นแหละ ทิฏฐุปาทาน เห็นบ่นี่ ความคิดเป็นใหญ่ อุปาทาน อุปาทานสี่ มันก็วางอุปาทานได้หั่นตั๊ว <coughs> ตามธรรมชาติ ตามธรรมดาแล้ว ทิฏฐุปาทานนี่เพิ่นเอาความคิดเห็นเป็นใหญ่ ตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือตัณหาสาม ก็ว่าไปด้วย กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เอารวมโลดว่าเป็นความอยากตัวเดียว อยากหยังก็ซ่าง มันสิแยกแบ่งไปเอง เมื่อเฮายังบ่ทันได้รู้ทันตัณหา เพราะว่า แล้วก็บ่ทันได้รู้ทันความคิด เลยว่าทิฏฐุปาทาน หมายถึงว่าเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ นี่ ถ้าจับดักตัวนี้ได้แล้ว มันก็ทุกอย่างก็สิดับลงเองเบิดนั่นแหละ ทิฏฐุปาทาน สีลพตุปาทาน สีลพตุปาทาน คือว่ายังมีความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้กระทำสืบต่อกันมา นี่สีลพตุปาทานเห็นบ่เนี่ย กามุปาทาน ตัวนี้รองรับไว้แล้ว ตามที่ตัวเองพอใจ ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกนี่กามุปาทาน ไหลลงเข้าสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริงด้วยบ่นี่ อัตตวาทุปาทาน อัตตะนี่คือความรู้สึก เนี่ย อัตตวาทุ บัดนี้คนเฮาสิเฮ็ดไปตาม หรือพูดไปตาม วาทุคือวาทะคือการกระทำคำพูดของเฮาเองแหละ เนี่ย อัตตวาทุปาทาน นั่นแหละตัวตนที่แท้จริงยังมีอยู่ ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ อุปาทานสี่ อุปาทานสี่นี่ รวบลงให้ฟังโดยภาษาเฮาเข้าใจง่ายๆ ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจ นั่นแหละอุปาทาน และตัณหาคือความอยาก ตัณหาสาม อุปาทานสี่ เว้าง่ายๆ เกิดขึ้นจากความคิดของเฮาเองเบิด คนเอาความคิดเจ้าของเป็นใหญ่ จิตก็คือผู้รู้ ผู้รู้กับจิต ผู้รู้ ผู้หลง ผู้หยังมันอยู่ในนี่ทั้งเบิดนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่ทันได้ทันมันซื่อๆ เลยเว้ารวบไว้ คนเฮาเอาความเห็นเจ้าของดอกเป็นใหญ่ เวลาเว้าหยังก็ซ่างเนาะ แม้นความเห็นนั้นจะถูก แต่ว่าก็เอามาเป็นใหญ่ มายึด มาตัดสินผู้อื่นว่าผิดเด้ เฮา แต่ว่าผู้เพิ่นทันเพิ่นรู้แล้ว เพิ่นก็แนะไปซื่อๆ แต่ไม่ยืนยันตัดสินใครผิดใครถูก ผู้ใดออกจากความผิดความถูกได้ก็บ่มีปัญหาละ ออกจาก บ่แม่นว่าบ่ฮู้เด้ ออกจาก คือไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง บ่ได้ไปยืนยันว่าจังซี่เด้ จังซี่เด้นี่ มันจะออกจากไส อัตตะ ออกจากอัตตวาทุปาทาน เวลาคนเถียงกันอยากเอาชนะกัน อันหยาบๆนี่คือจัก มันสิสูนกันโลด แต่เขาบ่ฟังความเห็นเจ้าของเอง นั่นแหละทิฏฐุปาทาน มันก็ไหลรวบลงเพียงแต่อัตตวาทุปาทาน คือความรู้สึก คืออารมณ์ความรู้สึก ที่มันพุ่งออกมาทางปากเวลาถกเถียงกัน นั่นแหละ ให้สังเกตความรู้สึกตัวนี้มีหรือบ่มี ถ้าเขาบ่เชื่อ เขาบ่ทำตาม มันสิสูนขึ้นเด้อ นั่นแหละอัตตวาทุปาทาน แม้นความดี แม้นความถูกต้อง เห็นบ่นี่ เพิ่นก็ยังบ่ให้ยึด ส่วนผู้บ่ยึดนี่ เพิ่นก็แสดงไปซื่อๆเด้ แสดงไป เฮ็ดก็ซ่าง บ่เฮ็ดก็ซ่าง บ่แม่นกูโลดเด้ แต่ว่าคำว่าบ่แม่นกูนี่ เฮาเว้าเอาเอง บ่งึดนะ เลยว่ากรรมนี่มันบ่ง้อไผให้เชื่อดอก มันซื่อๆอยู่ แต่ว่าเฮาเว้าไปซื่อๆ แนะให้ เฮ็ดก็ซ่าง บ่ได้มีผลกับไผ บ่เฮ็ดก็ซ่าง บ่มีผลกับไผ บ่มีผลกับเฮา มีผลกับตน นั่นแหละ ตัวนี้เป็นตัวเข้าขั้นละเอียดแล้วเด้อ อันสี่ประเภทว่าควบคุมความคิดเจ้าของบ่ให้คิด หังคิดมากเด้ จักบ่ พระอรหันต์หังคิดมากเด้ แต่ว่าบ่ไปอยู่ในความคิด จักก็ล่ะ เป็นจั่งซั้นก็คิดมาก คิดจนเบิดคิด เหลือแต่ความคิดแต่ว่าบ่มีตัวตน เป็นจั่งซั้น เพิ่นคิดจนเบิดเลยล่ะ มันไหลขึ้นมาเบิดล่ะ สิ่งใดที่มันสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มมันสั่งสมเรื่องบุญ เริ่ม ถ้าสิเว้าหาต้นเลยมันหาบ่ได้ นั่นแหละ แต่ว่าจั่งใดก็ซ่างเฮาอย่าหนีจากกาย เวทนา จิต ธรรม โดยอาศัยอานาปานสติ รู้ลมเข้าออก เมื่อรู้ลมเข้าออก เวทนาหมายถึงเอาอุเบกขาเวทนามาอยู่นี่ เวทนาในเวทนาเป็นอุเบกขาเวทนา กายเวทนา จิต มันสิสำรวจของมันเองนั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็คิดมาถึงลมมั่ง คิดถึงเวทนา อาการปีติมั่ง แล้วก็ไหลเข้าสู่คำว่าธรรม คือมันหลาย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ว่าได้ แต่เฮารวมคำว่าธรรมะ แปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความแตกดับเป็นธรรมดา บ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น บ่มีอิหยังที่ถือเอาเป็นสาระได้ นะ แต่ทันมันแล้วมันก็ปล่อยเองดอก เฮาบ่ได้ปล่อยดอก ความจริงมันน่ะ เฮาบ่ได้ปล่อย เฮาบ่ได้วาง แต่ว่าต้นแรกเฮาต้องกำหนดสติ นึกถึงลมซะก่อน ตัวนี้เฮากำหนดได้ จึงบอกว่า อย่าเพิ่งไปหวังเอาผล อย่าเพิ่งไปหวังเอาใดๆทั้งสิ้นกับมัน ให้บำรุงต้นให้ดี บำรุงต้น บำรุงรากให้ดี คือเฮาปลูกบักฮุ่งนั่นแหละ เฮาไปกำหนดเอาหมากงาม หมากสั้น หมากยาว หมากเหลือง หมากขาวบ่ได้เด้ ใบจั่งซั้น ใบจั่งซี้ ดอกต้องออกแบบนั้นแบบนี้บ่ได้ ถ้าว่าไปกำหนดได้นั่นคือ นั่นแหละมันยึดมั่นถือมั่น หรือว่ามันบ่ถึงความสงบซะด้วยซ้ำไป คือเฮาต้องกำหนดตัวเองอยู่กับลมหายใจให้มากที่สุด เฮ็ดไปเถอะ มันสิเป็นเอาเองดอก คือบักฮุ่งนั่นแหละ มันยังออกหมากมันออกเองดอก เฮาบ่ได้ไปกุมออกมันดอก ส่วนมากคนมันกุมออกหมาก เริ่มตั้งแต่ซื้อในมันมาดิ อยากได้มันบักใหญ่ยาวคาว่า 2 เมตร 3 เมตรล่ะ หาหม่องขายหลายกิโลล่ะ เนาะ คือฟังมาปุ๊บนี่พุ้นหวังเอาอรหันต์ นี่นะความหมายก็เลย คืออ่านหนังสือธรรมะปุ๊บนี่เอาแล้วพุ้นอรหันต์ล่ะ ฤทธิ์เดชล่ะเนาะ จั่งซั้นเด้ บ่ทันได้ลงมือเฮ็ดหยังอยู่เด้นั่นน่ะ จั่งซั้น ฉะนั้นพยายามมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกเถอะ นอกนั้นเขาสิเป็นของเขาเอง มันสิเป็นของมันเอง มันสิเป็นเองดอก นั่นแหละ ตัวจิตในจิตมันก็มีในหั่นน่ะ ที่จริงรวมแล้วเป็นอันเดียวกันเบิดนั่นแหละ ลมหายใจนั่นแหละคือมรรค ผลก็อยู่ในลมหายใจนั่นแหละ มรรคกับผลอยู่นำกันในความจริงนั่นแหละ อยู่หั่นแหละ อย่าไปอยากได้หยัง เห็นหยังบ่เห็นหยังก็ซ่าง เริ่มปัดออก แม่นอิหยังสิเกิดขึ้นภายในก็ซ่าง ก็เรียกว่าแค่อยู่กับลม อย่าเอาความคิดออกไปหามัน อันสิ่งที่มันเกิด สภาวะหรือความรู้สึกอื่นๆ สภาวะความรู้สึกว่าโยกจั่งซี้ก็บ่ต้องให้มันฮู้ซื่อๆ โยก สั่น แสงสว่างเกิด เห็นนั่นเห็นนี่ ปลายหางตามั่ง เห็นเต็มต่อตามั่ง วุบวุบวาบวาบ โตยืด โตสั้น โตหด โตลง หลุบลงในขี้ดินมันก็ซ่างของมัน ลอยเว้งว้างไปตามอากาศก็ซ่างของมัน ขออย่างเดียวให้มีความรู้สึกโตอยู่ในลมนี้ นี่มันสิจบอยู่ในความรู้สึกตัวในลมนี่เด้ส่วนมากมันเอาความคิดพุ่นไปใส่ใจให้ความสำคัญกับที่มันเป็นคนส่วนมาก กับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่ได้ยินกับกลิ่นที่ได้ โดยสัญญามัน นั่นแหละจังว่าถ้าไปเห็นอิหยังพอแต่แวบๆแนวพุ่นไปใส่ใจตัวแวบๆเกิดขึ้นภายในภายในนั่นแหละ เกิดขึ้นภายในนั่นความคิดเจ้าของสร้างขึ้นมาเองเด้ จินตนาภาพบ่ได้รู้จักบ่ล่ะ จินตนาภาพจินตนาเสียง จินตนากลิ่น นั่นแหละจินตนารส ธรรมดาก็จินตนาการเอาเบิดทุกอย่างหยังก็เลย เน้นอย่างเดียวคือรู้สึกตัวมีเท่านี้เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในความรู้สึกตัวตัวเดียวก็แล้ว อยู่ในหูดังแหละเรื่องบอกว่าทุกคน บ่ต้องไปยังมากหรอกแค่ปฐมฌาน แค่การเพ่งอยู่ในขั้นต้น ขั้นแรกเพ่งคือ เมื่อเรา ทำความรู้สึกอยู่กับลมเข้าออกละเพ่งไปเลย อยู่กับลมเข้าออก แค่นี้ก็มีอาการปีติเกิด อยู่ในระหว่างการคิวของพ่อ ผู้ใดตายอยู่ซ้ำนี้ได้มันบ่มาเกิดดอกนั่นแหละพอ เอามาไปผู้เดียวเลยครับ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโต ทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
อาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสที ภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี